แล้วก็สวัสดีครับผมอยู่เกม Minecraft เช่นเคยครับผมก็จะคือวันนี้ก็พบกับผมคุณฟิสิกแล้วยูวันนี้เราก็อยู่กับคนดีคนเดิมของเราอีกแล้ว
คนดีคนเดิมคนดี
ซึ่งวันนี้เราก็มากับการเปิดคนบ้านเรานะ ซึ่งบ้านเรามาบ้านไปรูวะเนี่ย
รูอ๋อผมตั้งใจไว้
วิศวกรไม่ทำบ้านเลย
ผมตั้งใจไว้แบบเผื่อเราลงน้ำเราต้องขึ้นมาไง
ทางลงน้ำมีกี่ทางครับเนี่ย
มันไม่ เห็นไม่มีแล้วมีอันนี้ทางเดียว
มัน
ดูดิตันมาแล้วเนี่ย
ทางนี้ก็มีนะ
ทางนี้ไม่ได้
ถ้าซึ่งเราก็เปิดคลิปเปิดการทะเลาะไปช่วยแล้วนะ <laughs> เอาละนะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้ไปเจอกันตรงนั้นนะ เราไปเจอฝูงฟาร์มเหล็กกันนะ ซึ่ง
ใช่
เราก็ไปเจอเรื่องร้ายคือผมตาย
ผมรู้วิธีทำผมรู้เลยนะวิธีทำรางรถไฟ
ผมรู้แล้ว ไม่ต้องมาบอก ผมจะรู้
ทำจริงเขา มาแอบลอกผม
ซึ่ง ไม
ความจริงผ่มเป็นคนบอกเขา
ผมรู้แล้ว ซึ่งดูนี่สิทุกคน มันเรารู้แล้ว แต่มันแพงเลยวะเนี่ยต้องเหล็กตั้ง 6อัน
โอ้ว่ามันยังไงเอาช่างมันเถอะ
ผู้ช่วย
อะอะไร
เราคิดว่าเราควรต้องทำเหล็กเยอะเลยแหละ
น่านะในกล่องแถมอยู่ที่ตัวผมตั้งอ่ะ เติม16 อันอ่ะ
ซึ่งผมก็เลยหาไปจำนวน1กองอ่ะถือเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยอ่ะ แต่เสียดายที่ผมตายแฮะ เพราะว่า ก็นะช่วยผมคุณไม่มาช่วยผมนะ ซึ่งถ้าผมจะบอกแล้วกันว่า
ผมเจอขุมส
ผมไปเจอ
มบัติเหล็กเดียวตอนที่ผมวิ่งหนีไปเนาะ มาไหม
เฮ้ยจริงนะ
มา
แต่ว่าเราอยู่ในถ้ำนานแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยว
เราจะแบบเราผมอยู่ในถ้ำนานมากเลยอ่ะผมอยากสูดอากาศ ออกซิเจนบริสุทธิ์ได้ไหม
แต่ว่า เรายังไม่ค่อยออกนอกบ้านเลยนะ
ใช่
เฮ้ย
ซึ่งเราว่าเราควรออกนอกบ้านแล้วแหละ
คุณ
เราควรไปแตะหญ้ากันบ้างหน่อยนะ
เราเคย ไปกลางทะเลบ้างไหมที่ปรสิตพวกเนี้ย
โอ้การทะเลผมเคยไปแล้วแต่คุณไม่ตามผมมาแหละ
ลองไปอีกรอบไหม
ใช่เอาละนะคุณนะ ซึ่ง ผมก็ขอบอกเลยว่าข้างนอกมันโหดร้ายมากเลยนะ
ได้ นี่
มาแล้วผมมา เราจะไม่เดินธรรมดานะ
ทำไมจิตตีลังกาเดินเหรอจิตตีลังกาเดินทุกคนผมทำนี่ด้วย
เราจะว่ายน้ำไป
เดี๋ยวพาไปดู
ทำอะไร
นี่
คุณทำมันสูงขึ้นแฮะ
ดูนี่นะมันเท่าเดิม
แล้วเราก็เหรอ
คุณนี่ตาฝาด
ผมไม่เคยจับสังเกตบ้านตัวเองนะ
one two three ใช่สมองไม่ดีแล้ว
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้
ว้าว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 ว้าย
สมหน้า
อะไร
<laughs> นะซึ่ง ก็เล่นเล่นพี่เลน่ะไม่มีข้องความบอนกายเลยเอ้ย
พี่เลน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 
ว่ายน้ำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาผู้ช่วยไป
พี่เลน
ดูนะ
บุ๊บบุ๊บ อยู่ในน้ำผมไม่ได้บุ๊บ
นี่ครับเราจะไม่เดินธรรมดาจะว่ายน้ำไป แต่ทะเลทรายเนี่ย
เฮ้ยบล็อกน้ำแข็ง
ตัวแทบขาวเลย
บล็อกน้ำแข็งโอ้ว่ายน้ำไม่ได้หิว หิว หิว
ผมเหลือซีโร่แต่ผมกลับเดินได้อะผมวิ่งไม่ได้เหมือนกันนะผมวิ่งได้เหรอ
หิว หิว หิวหิว กี่ชาตินะทุกคน เอียดเอียดเอียด
นี่เยอะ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 ผมมีอาหารนะผมมีอาหาร
เอียดเอียดเอียดเอามา
สามอันเนี่ย ใครปล่อยหมีกิสลี่มาปล่อยไม่กัดผมเนี่ย
หมีอุ้ยหมีนี่มันโดนในตัวพวกนั้นติดปรสิตได้ไหม
อย่าถาม เพราะผมรู้ว่ามันไม่มีขึ้นมันไม่เคยดูครับไม่รู้เหมือนกันครับ
หิวคุณรีบมาเร็ว
อะไรวะเอาเป็นว่าผม ไม่รู้ว่ามันมีไอหมีกิสลี่มัน
รีบมารีบมารีบมาเดี๋ยวผมครับตัวครับดีกว่า ผมจะเขเรือเล่น
เฮ้ยอยู่ในบ้านมีตู้คราฟด้วยเหรอเนี่ย
ผมก็
คุณพบไม้ตั้งแต่ไหนเนี่ย
อุ้ยหมีกิสซี่นี่มันตาย
เอ้ย นี่ไงนะเราต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวนะชะตากรรมได้กำหนดไปแล้ว แต่มีแม่หมีมันดูจังเลยวะเนี่ย
ผมตาย
อย่าทำอย่างนั้น มัน slow motion ใส่ผมอะ
มันแหลกเมื่อกี้
ไปเห็นนะ
โอ้แหลกไปแล้วอ่ะ
ไม่น่าทำอะผมไม่อยากฆ่ามันเลยแต่ว่า พวกความอยู่ด้วยเรา มันเอาชีวิตเราไปหนึ่งอันแล้วอะ
ว้าวหรอเต็มเลยอ่ะหมีกิลลี่
ตายซะ
ผมโดนหมีกิลลี่ฆ่าตาย
ก็รีบมานะ เราจะไปหมู่บ้านใหม่ครับไม่ดิ
อร่อย จริงเหรอมีเหรอบูเหรอ
เรียกว่าไม่ใช่หมู่บ้านดิผมไปเจอหมู่บ้านแล้วนะแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ
ดูทุกคนดูดูดู
ไกลเลยอะ
พระอาทิตย์ตกแสง
ทำไมผมไม่วิ่งอะเนี่ย
พระอาทิตย์ตกแสง
เฮ้ย
จ้าเหลือเกินทุกคนดูม้าตัวนั้น
ทุกคนเคยคิดหรือเปล่า ว่า
กำลังมีคุณ
แล้วเนี่ย ดิบได้นะ
ไปไหน
อยู่ฝั่งซ้ายของขวาซ้ายเฉียง
อยู่ที่ไทย
ซ้ายเฉียงเหนือ เสียงตกอ่ะ ใช้วิธีนี้เลย